ก็เป็นคนไทยที่มาตั้งรกรากและมีครอบครัวอยู่ในปารีส ชื่อเต็มว่าดาวุฒเล็กเจริญใบหน้าคมสันท่าทางคล่องแคล่วแววตาคมกล้าแต่ผมด้านหน้าออกจะบางไปหน่อย ตอนนั้นเขาเป็นเซลล์ให้ร้านขายเครื่องสำอางและน้ำหอมชื่อ เบลลัก ที่มีเจ้าของเป็นยิวฝรั่งเศส เราคบหาจนถูกคอและชอบนิสัยกันและกันจึงกลายเป็นสนิทสนม แม้จะไม่ซื้อของร้านเขาแต่ดาวุฒก็ยังยินดีเที่ยวและเลี้ยงพวกเราอยู่เป็นประจำ ปัจจุบันเขากลายเป็นผู้จัดการฝ่ายขายไปแล้วและเมื่อปีที่แล้วนี่เองดาวุฒก็ยังนำเจ้าของร้านพร้อมภรรยามาเปิดเลี้ยงแนะนำตัวกับบริษัททัวร์ทั้งกรุงเทพนี่เลย ผมยิ้มรู้ทันแต่ก็แก้ตัวไปว่า นี่มันเป็นไฟล์พิเศษคุณรู้หรือเปล่านอนแค่คืนเดียว พรุ่งนี้ก็ต้องบินกลับแล้วทำไมจะไม่รู้รู้แม้กระทั่งว่าพวกคุณบินกลับเครื่องเปล่าด้วย